ยังอยู่กันที่วงการมวยไทยนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ลงนามความร่วมมือกับ ยี่สิบสี่ องค์กรมวยไทย ยกระดับมวยไทยอย่างยั่งยืนครับ ดรจงรักวัชรินทร์รัตน์ครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการด้านมวยไทย ระหว่าง ยี่สิบสี่ องค์กรมวยไทยกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และการเสวนาวิชาการเรื่องการยกระดับมวยไทยสู่ระดับโลกอย่างยั่งยืนโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตระหนักและเห็นความสำคัญของมวยไทย ซึ่งเป็นกีฬาศิลปะวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จึงให้การสนับสนุนด้านวิชาการเพื่อพัฒนาและยกระดับมวยไทยในทุกมิติไปสู่ระดับโลกอย่างยั่งยืน ผ่านทางโครงการศูนย์กลางความรู้ศิลปะมวยไทยสู่ระดับโลกของสถาบันมวยไทยแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ปัจจุบันเราถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของของคนไทย ดังนั้นเราก็มาดูว่าอะไรคือสิ่งที่ขาด ผมคิดว่าการรวมกลุ่มคือเอ่อเรามีชมรมเรามีสมาคม เรามีหน่วยงานต่างๆเนี่ยมากมายเลยแต่ว่าการรวมกลุ่มกันอาจจะไม่เหนียวแน่นก็คิดว่าเกษตรศาสตร์ในฐานะที่มีองค์ความรู้ด้านนี้ก็อยากจะรวมกลุ่ม ซึ่งวันนี้เองก็เป็นการลงนาม เอ็ม โอ ยู ทั้ง ยี่สิบสี่ สถาบันกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งก็เป็นทั้งสถาบันระดับชาติและระดับนานาชาติ ทั้งหน่วยงานการศึกษา ทั้งองค์กรที่เป็นสมาคมต่างๆนะร่วมกันและสมาพันธ์ต่างๆ ร่วมกันเป็นเครือข่ายที่จะพัฒนายกระดับเรื่องงานทางด้านมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการ การรวบรวมฐานข้อมูล การทำมาตรฐานมวยไทย การสอนผู้ตัดสิน นักกีฬามวยไทยนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆ เรื่องศิลปวัฒนธรรม ท่าแม่ไม้มวยไทย ท่ามวยโบราณอะไรอย่างเงี้ยที่จะรวบรวมความรู้ไว้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็โดยความร่วมมือเราไม่เราไม่เดินทางคนเดียว เราจะร่วมกับทุกองค์กรอย่างน้อยตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ องค์กรที่ยินดีที่มาร่วมกับเรา แล้วก็ผมคงจะตีเหล็กเมื่ออย่างร้อนก็คือจะเชิญมีประชุมนานาชาติ มีประชุมระดับชาติ มีการถ่ายทอดเรื่องมวยเนี่ยทำให้กีฬามวยไทยเนี่ยเผยแพร่สู่ทั่วโลกอย่างมีมาตรฐาน แล้วก็โดยได้ของไหนประเทศไทยว่าประเทศไทยเป็นต้นแหล่งของมวยไทยอย่างชัดเจน
ก็สำหรับการทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ทางวิชาการมวยไทยก็ถือว่าเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างม.เกษตรศาสตร์กับ ยี่สิบสี่ องค์กรมวยไทยของประเทศ แล้วก็เป็นการรวบรวมองค์ความรู้มวยไทย สร้างผลงานการศึกษาวิจัยอนุรักษ์เผยแพร่ สืบสานศิลปะวัฒนธรรมมวยไทย พัฒนาบุคลากรมวยไทยสู่สากล และการใช้มวยไทยในการส่งเสริมสุขภาพศักยภาพและการใช้ประโยชน์พัฒนายกระดับมวยไทยในทุกมิติไปสู่ระดับโลกในรูปแบบที่ยั่งยืนครับ